สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คนที่เกิดเดือนเมษายน หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ลัคนาราศีเมษนะคะ หรือหรือราศีเมษ ก็มารับชมรับฟังกันได้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ปักแรกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สองพันยี่สิบห้า นะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในทุกๆด้านนะคะเรามาเริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรในปักแรกมกราคมนี้นะคะ ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ต้อนรับปีใหม่เนาะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยชาวราศีเมษนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ เทพเสาร์นะคะอาจจะมีอุปสรรคหน่อยนะคะ เครียดหน่อย เหนื่อยหน่อยในปักแรกนี้นะคะ อุ๊ย ในปักแรกนี้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ในความยากลำบาก ความเหนื่อย หรือว่าการต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไป ความสำเร็จหรือว่างานที่ประสบความสำเร็จของคุณ มันจะเกินคาดจากที่คุณคาดคิดนะคะ ก็เครียด อย่าเครียดนะ เออ ไพ่ใบที่สองนะคะ ท้าววิรุหก การวางหลักปักฐานนะคะการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่คุณทำเชื่อมั่นในตัวเองแล้วจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็ใช้สติใช้ความพยายาม แล้วจะได้วางหลักปักฐานเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ที่ดีด้วยนะคะสำหรับใครที่รองานอยู่นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายพระเทวฤาษีนะคะ จะมีการรวมกลุ่มนะคะ จะมีการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่โตขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ภาวะของการเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งนะคะการศึกษาต่อการสอบแข่งขันจะผ่านฉลุยแต่ขอให้คุณมีสติแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วจะประสบความสำเร็จดังที่คาดหวังนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ ในปักแรกนี้นะคะ ถ้าใครมองหาถึงการเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารทางราชการด้วยนะคะ จะได้ราบรื่นไม่ติดขัดเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีภาวะของผู้ใหญ่เป็นที่น่าเคารพของใครหลายๆคนนะคะอ่ะสาธุนะคะ ก็ขอให้คุณหมั่นเติมความรู้ให้ตัวเองในทุกๆหน้าที่ทุกๆตำแหน่งนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับหนุมาน เอ้ยไม่ใช่หนุมาน กุมารทองนะคะ ไพ่เมตตามหานิยมนะคะ คุณจะเป็นที่รักแล้วก็มีเมตตามหานิยมนะคะ ไปที่ใดผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนเมตตานะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำตัวให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อาสาธุนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องการเงิน การเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร ปักแรกเดือนมกราคม อุ้ย ปักแรกเดือนมกราคมนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรชาวราศีเมษนะคะไพ่ใบแรกนะคะ เทพพระอาทิตย์นะคะการเงินจะได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณนะคะมีเกณฑ์จะมีช่องทางใหม่ๆทางการเงินนะคะไพ่พระโคนนทินะคะเหนื่อยเพื่อครอบครัวรักครอบครัวนะคะทำงานเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขนะคะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะอาจจะได้รถใหม่ได้ซ่อมแซมรถหรือว่ารถมีปัญหาอะไรก็จะได้มีเงินเข้ามาจัดการเรื่องรถนะคะไพ่ใบที่สามนะคะความไม่เที่ยงนะคะก็ความไม่เที่ยงก็ยังต้องอยู่ในส่วนของการระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะถ้ามีเงินใดเข้ามานะคะก็ใช้อย่างระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะมันมีเกณฑ์ของการที่แบบเออมีเงินเข้ามาก้อนใหญ่ก็ถ้าใช้ไม่ระวังนะคะก่อนที่เงินอีกก้อนจะเข้ามามันก็แบบว้าวุ่นเหนื่อยได้นะคะช่วงนี้เงินเหงื่อไม่ตกเงินไม่มานะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณสู้ๆนะคะการงานได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณล้วนๆนะคะอ่ะสาธุนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากลงทุนใดนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์การลงทุนใหม่ๆก็เป็นไปได้แต่ก็ใช้สติ ให้ดีในการลงทุนนะคะไพ่ใต้สำรับเทพเสานะคะบางทีมีเงินก็คิดเยอะไม่มีเงินก็ยิ่งคิดเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ใช้สติในการใช้เงินนะคะอาสาธุนะคะ อืมเงินก็ได้มาจากคุณตัวคุณล้วนๆเลยทีเดียวนะคะ อ่ะทีนี้เราดูความรัก ความรักปักแรกเดือนมกราคมนะคะจะเป็นอย่างไร ขอครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีเมษนะคะ ความรักปักแรกเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกนะคะเทพจันทร์ การสับสนความคุ้นคิดนะคะเอ๊ะเอาไงดีเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเออไพ่โมลาขึ้นมาอีกต่างหากนะคะความรักก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเนาะรู้สึกเหมือนแบบ เจ็บนะคะเจ็บตัวเจ็บใจรู้สึกเหมือนโดนทำร้ายรู้สึกเหมือนโดนหักหลังก็เป็นไปได้ด้วยอันนี้ให้ระมัดระวังเนาะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะระมัดระวังนิดนึงเนาะอาจจะต้องมีการต้องตัดสินใจ เลือกก็เป็นไปได้ว่าเราจะเอายังไงซ้ายหรือขวาไปต่อหรือพอแค่นี้กับความรักความสัมพันธ์เป็นไปได้เนาะ อ่ะ ในสิ่งที่คุณเล็งไว้หรือว่าตัดสินใจมันจะไปในทิศทางไหนนะ ราชสีห์นะคะก็ขอให้เชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ขอให้เชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์นะคะเออสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณคิดนะคะ ประมาณสักกลางปีถึงจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องประคับประคองความรักความสัมพันธ์ไปก่อนสำหรับคนมีคู่นะคะส่วนคนโสดนะคะ คนโสดอะไรที่เล็งไว้อะไรที่แบบ เอ่อดูไว้นะคะ อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเนาะ มันจะมีภาวะของการโดนหักหลังโดนทำร้ายนะคะ ใครเข้ามาช่วงนี้หรือว่าคนที่คุณเล็งไว้เช็คเช็คสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าเขามีคู่แล้วหรือยังเดี๋ยวจะกลายเป็นคุณไปเป็นมือที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ไปตัดสินใจเอาสักประมาณกลางปีนะคะสำหรับคนที่เล็งนะคะเออช่วงนี้มาดูแลตัวเองนะคะ ให้ดูสวยดูดีมีความสุขในทุกๆวัน แล้วจะเจอความรักที่ดีนะคะอ่ะสาธุนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ อืม ช่วงนี้รู้สึกเครียดๆเนาะชาวราศีเมษ ปักแรกเดือนมกราคมนะคะ ก็ขอให้คุณใส่ใจดูแลตัวเองมีความสุขในทุกๆวันแล้วจะดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนอยู่ในแบบไหนก็ขอให้มีสตินะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ